พี่เออยู่กลุ่มตลาดหลวงโพสต์ด่าคนเห็นต่างและสถาบันพี่เอจำได้ไหมคะโพสต์อะไรบ้างลบทันไหมคะพี่เอและแม่อาจต้องได้รับการตรวจฉี่บ้างนะคะเป็นเชฟทำอาหารแต่กินน้ำแข็งมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะไม่รู้หมายถึงอะไรนะ
ท่านผู้ชมกรณีของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ที่ท่านเดินทางไปดูแสงเหนือที่ไอซ์แลนด์
ครับ
นะฮะแล้วก็ปรากฏว่ามันมีคลิปออกมาเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ท่านเดินเข้าไปในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในไอซ์แลนด์แล้วก็ถูกผู้ชายคนหนึ่ง ไล่ออกมา แล้วผู้ชายคนนี้ก็แสดงตนว่าตัวเองคือเจ้าของร้านอาหารนี่ฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะ
ออกไปเลย นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมมันอยู่นี่จริงๆด้วย เขาไปไปออกไป Get the hell out of here. You're corrupt. Go. You get out of here. You not belong here. We don't welcome you. มันเป็นสสวที่ นี่นะ เคยสัญญาแล้วถ้าเจอที่ไหนนะมึง นี่ไง ไปไป Get out of here. ไป ไม่ต้องมายืนมามาร้าน ไปเลยครับ ไปเลยครับ เคยรู้เปล่า ว่าชอบมึงขนาดไหน ไปไปนี่มันร้าน นี่มันร้าน พนักงานครับไล่เขาออกให้หน่อย กูขับรถอยู่ กูไลฟ์กูไลฟ์ไปด้วย กูถ่ายวิดีโอไปด้วย เพราะกูกะเจอมึงปุ๊บกูขับรถชนเลยก็ได้เนาะ กูแบบแค้นมาก กูเป็นคนที่แค้นไม่ พวกสสวสสที่ไทย ไม่แค้นเท่ากับกูแค้นมึงเลยนะ จากที่มึงสัมภาษณ์ต่างๆนานา กูแค้นมึงมาก กูเกลียดมาก
อันนี้
กูซื้อหนังสือมาอ่านด้วยนะ
คือ ตอนต้น
ตอนต้นก่อน
ซื้อหนังสือมาอ่าน
ก่อนจะไปในร้าน
เป็นแผลนะ
อ่า
ตอนนี้แหละฮะ
กูชอบมึงมากเลยนะแต่แบบ
ที่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์กัน
พอแก่ตัวไป
ว่าถ้าเกิดจะให้ดูคลิปมันต้องดูตั้งแต่ตอนนี้
ยา สมองมัน
เพราะนายคนนี้นายเอเนี่ย
กูแบบ
บอกว่าจะขับรถชน
แค้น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 
อืม
ตรงนี้แหละฮะ
ไปถึงหน้าร้านกูเมื่อไหร่นะ มึงมึง
อะไรยังไงฮะ
นี่
ในร้านตาย
แล้วหลังจากนั้นโพสต์ล่าสุดของคุณหญิงหมอนะฮะ
เดี๋ยวนะ อีกสองนาทีถึงเนี่ย
บอกว่ากลับถึงไทยแล้วขออนุญาตเรียนตามที่บอกไว้เรื่องทริปนี้
รอดูกันนะ รอดูกัน ถึงแล้วเนี่ย
ส่วนเรื่องการถูกไล่ออกจากร้านอาหารที่ไอซ์แลนด์ได้เป็นบททดสอบธรรมะ ในตนทันทีที่ทราบว่าเขาเกลียดมากจนชี้หน้าด่าหมอกลับรู้สึกเฉยและมองไปข้างหลังและข้างหน้าของเขาที่จะเป็นเช่นไร ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำแนะนำแต่ขออนุญาตเลือกที่จะใช้ธรรมะจัดการมากกว่าใช้กฎหมายจัดการ ส่วนเรื่องการถ่ายภาพบนลาวามอสก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่ได้ศึกษากฎระเบียบให้ชัดเจนในบริเวณที่ลงไปถ่ายไม่มีป้ายจึงทำให้จึงทำให้ถูกระเบียบ แจ้งมาก็เพื่อให้รู้ว่าหมอผิดพลาดเองและแก้ไขในทันทีที่ทราบนะฮะจึงลบออกตั้งแต่ยังไม่กลับมา แต่ก็ไม่ทันสำหรับคนที่เกลียดชังนำไปขยายผล ก็ขอบคุณอีกครั้งนี่นะฮะ คือมันมีอยู่สองประเด็น ประเด็นแรกก็อย่างประเด็นเรื่องคลิปของชายคนนี้นะครับที่ ไล่คุณหญิงหมอกับเพื่อนออกจากร้านนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไป เอ่อออกคลิปที่ตัวเองขับรถแล้วบอกถ้าเจอเนี่ยจะขับรถชน โกรธมากเกลียดมากนะฮะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งของคุณหญิงก็คือว่า
ไปด้วยเพราะกูกะเจอมึงปุ๊บกูขับรถชนเลยก็ได้นะ
ไป ถ่ายภาพ อยู่บนลาวามอสนะฮะ
กูแบบแค้นมากกูเป็นคนที่แค้น
ซึ่ง คนก็แคปมาอย่างที่คุณหมอบอกความจริงเนี่ยลบไปตั้งนานแล้วก่อนที่จะเดินทางกลับมาด้วยซ้ำ
พวกสสวสส ไม่แค้นเท่ากับกูแค้นมึงนะ
แล้วก็ไม่ได้เห็นป้ายเตือนเพราะแถวนั้นมันไม่มี
แต่ที่มึงไปสัมภาษณ์ต่างๆนานาแค้นมึงมาก
แล้วคุณหญิงก็ลงไปถ่ายภาพที่
กูเคยซื้อหนังสือมึงอ่านด้วยนะ
บนลาวามอสนะซึ่งมันเป็นสีเขียวๆนะ
กูซื้อหนังสือมึงอ่านนะตอนกูเป็นเด็กๆอะนะ
เอ่อก็ได้ขอโทษแล้วก็ได้ลบภาพนี้ทิ้งไปแล้วแต่ก็ยังมีคนแคป
กูชอบมากนะแต่ แก่ตัว เนี่ย ปัญญาหัวสมองมันกลับหัวครับ
มาก่อนหน้านี้แล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์ต่อว่าต่อขานคุณหญิงแต่ที่สุดแล้วนะ
โหแค้นแค้นแค้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไป
กับคนคนนี้เนี่ย
กูเมื่อไหร่นะ
คุณหญิงก็คงจะไม่ดำเนินการอะไร
ถ้ากูเห็นมึงอยู่
นะฮะ
อืม
มึงตาย
ก็ไม่ดำเนินการทางกฎหมาย
เดี๋ยวนะ อีกนาที
ก็ขอปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมะในตนไป
รอรอดูกันนะครับ รอดูกัน
อืมอืม
นี่นะฮะ
ถึงแล้วเนี่ยเลี้ยว
นายคนนี้
เลี้ยววงเวียนเนี่ยก็ถึงละมึงมึง
ที่ไปไล่ออกแล้วก็อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของร้านซึ่งจริงๆไม่ใช่ด้วย
ขอที่มึงอยากกินข้าวตรงนี้มีคนดูกันนะ อยากกินซูชิ
ไม่ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วนายคนนี้ก็ไม่ใช่เจ้าของร้านด้วยนะฮะ
ข้าวนะ ที่ใกล้ใกล้ที่เล่นนี่ก็มีแค่ร้านกูแหละนะ
นี่นะฮะ
ใกล้ที่ว่ายน้ำที่
นี่ ก็เอ่อ
ว่ายน้ำ แค่กูเนี่ยนะมัน
ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
เออโชค
ครับ
มีหลายเพจที่ช่วยกันติดตามเรื่องนี้นะฮะ
ชะตามึงขาดแล้วล่ะ นะ มีรถพวกอยู่ไหม
เพจ วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร
จะมีค่ะมีค่ะมีลุงนะมีลุงนะค่ะ
ก็ได้โพสต์เมื่อวานนี้นะตอนนี้หนูถึงเรกโยวิก
ค่าหนึ่งลุง
แล้วนะครับก็เป็นเมืองที่นายคนนี้เมืองที่เกิดเหตุแล้ว
อืม
ในไอซ์แลนด์แล้วก็พาดหัวนะฮะเอคนเริงเมืองนะครับ แล้วก็ในเพจนี้ก็บอกว่า เออคุณอารีเขาชื่ออารี
อืม
คุณอารีอยู่ไทยชื่อเอมาอยู่ไอซ์แลนด์ไม่ใช่เพราะความสามารถแต่ตามคุณแม่ที่ได้สามีใหม่เป็นชาวไอซ์แลนด์นะครับคุณเอรู้จักเจ้าของร้านซูชิเก่าที่เป็นเกย์ด้วยกันแกเอ็นดูจึงส่งคุณเอไปเรียนที่ญี่ปุ่นหนึ่งปีแต่กลับมาได้ไม่นานคุณเอก็ย้ายไปทำร้านที่เกิดเรื่องแบบนี้คุณเอทรยศเขาไหมคะคุณเอไลฟ์บอกเป็นเจ้าของร้านซูชิแต่เจ้าของจริงเป็นคนรัสเซียไม่ใช่หรือคะคุณเอได้เปอร์เซ็นต์จากยอดขายแบบนี้เรียกหุ้นส่วนได้หรือคะคุณเอรู้ไหมคะเมืองเรกยาวิกอยู่ได้เพราะการท่องเที่ยวการไล่นักท่องเที่ยวออกจากร้านอาหารทำให้การทำให้เมืองเสื่อมเสียชื่อเสียงมากนะคะ พี่เออยู่กลุ่มตลาดหลวงโพสต์ด่าคนเห็นต่างและสถาบันพี่เอจำได้ไหมคะโพสต์อะไรบ้าง ลบทันไหมคะนะครับพี่เอและแม่อาจต้องได้รับการตรวจฉี่บ้างนะคะเป็นเชฟทำอาหารแต่กินน้ำแข็งมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ ไม่รู้หมายถึงอะไรนะ สุดท้ายหนูสัญญาจะไม่บอกเรื่องส่วนตัวพี่ว่าแม่และน้องทำงานอะไรพี่ชอบไปเที่ยวไหนอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวพี่เอค่ะ พี่หาทางไปขอโทษหมอและไปเคลียร์กับเจ้าของร้านให้ทันนะคะสู้ๆค่ะ สู้ๆในความหมายเขาไม่ได้ใช้ว่าสอสอเสือสระอูไม่โทนะเขาใช้ ซอโซ่สระอูไม่เอก
สู้ๆ
สู้ๆนะฮะนี่ครับ แล้วก็ในช่วง เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมฮะหลังจากเกิดคลิปนี้นะครับก็ปรากฏว่า
อืม
ลงกันสารพัดทั้ง TikTok นะทั้ง Facebook ทั้ง Twitter ก็มีคนแห่กันไปนะครับโพสต์นะครับรายงานให้กับเจ้าของร้านโตเกียวซูชิตัวจริงทราบถึงพฤติกรรมของนายคนนี้
อืม
ที่ ที่สมชายใช้คำว่า คุณภาพต่ำนะ
อืม
คุณภาพต่ำแล้วก็ถอยเถื่อนก็มีคน รายงานเข้าไปนะครับโพสต์ Facebook ก็เพจพรรคก้าวไกลโกหกอะไรนี่แหละฮะ เขาก็ ได้ช่วยกันรายงานไปถึงตัวเจ้าของตัวจริงนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นมานะฮะ อย่างเช่นมีอยู่คุณคนหนึ่ง เขารายงานนะฮะ ถึงร้านซูชิ โตเกียวซูชิประเทศไอซ์แลนด์นะฮะบริการของนายที่เป็นที่เป็น ภาษาอังกฤษนะฮะ อ่ะอันนี้ อันนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่า ชายชาวเอเชียทางซ้ายในชุดเสื้อ นะ สีฟ้านะ คือเจ้าของร้านโตเกียวซูชิใช่ไหมเขาถาม เขาบอกว่าเขาไปไล่คุณหญิงหมอแล้วก็บอกเป็นเจ้าของร้านคนนี้ใช่เจ้าของร้านไหม
อืม
เห็นเขาในคลิปไล่ลูกค้าผู้หญิงออกจากร้านซูชิอย่างหยาบคายและเรียกเธอว่าเป็นขยะไม่น่าพอใจเห็นได้ชัดว่าทั้งหมด เกิดขึ้นหลังจากที่เขาอัดคลิป ขณะเดินทางไปร้านซูชิและพูดขำๆว่าอยากจะตบเธออยากจะขับรถชนเธอนะ นี่แปลได้ดังนี้เขาถามนะ อันต่อไปนะ อันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ถึงโตเกียวซูชินะครับบริการของนาย อารีหรือว่า คนที่ไปไล่คุณหญิงหมอเนี่ยแย่มาก
ครับ
หัวหน้าเชฟมีพฤติกรรมหยาบคายไล่ลูกค้าผู้หญิงออกจากร้านเพียงเพราะเธอคนนั้นไม่สนับสนุนพรรคการเมืองที่เขาชอบ
อืม
หัวหน้าเชฟมีพฤติกรรมหน้าด้าน นะ แล้วก็พรากสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นพฤติกรรมใช้ไม่ได้ นี่ แล้วก็ยังมีนะฮะ อันนี้ครับท่านผู้ชมฮะ เมื่อปีที่แล้ว เมื่อปีที่แล้วมีการร้องเรียน พนักงานหยาบคาย นะ แย่มาก จนฉัน ต้องออกไปอ่ะนะลูกค้าบอก นี่ฮะ แล้วก็ จะไม่ไปที่ร้านนี้ในสาขาอื่นๆอีก อันเนี้ยเกิดมาก่อนคลิปคุณหมอฮะตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่เขาไม่ได้บอกว่าพนักงานหยาบคายเนี่ยมาจากใคร
อืม อืมอืม อืม
แสดงว่าร้านเนี่ยเคยมีปัญหานี้แล้วนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ แล้วก็ท่านผู้ชมฮะจากเรื่องนี้นะฮะ จากเรื่องนี้ซึ่งสองวันที่ผ่านมาเราจะเห็นทั้งสวทั้งนักการเมืองทั้งคนที่เล่นโซเชียลทั้งหลาย
ครับ
นะไม่พอใจพฤติกรรมหยาบถ่อยของนายคนนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็ไปช่วยกันขุดจนรู้ว่านายคนนี้เนี่ยโอ้โหชื่นเชียร์พรรคนะฮะพรรคพรรคแสกนั่นแหละฮะ แล้วก็ไม่พอใจสวตั้งแต่ที่ เอ่อ พิธาไม่ได้ถูกเลือกให้เป็นนายกเพราะสว ไม่โหวตให้นะฮะและเขาใช้ครับใช้คำว่า
อืมอืม
ไม่เลือกผัวฉัน เป็นนายก เขาใช้คำนี้นะฮะนะครับ